ค่ะเดี๋ยวครูจะให้ดูคลิปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรของน้ำนะ นักเรียนสามารถจดสรุปนะคะ ที่เราได้องค์ความรู้ไปก็ได้นะคะ จากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายทบทวนให้อีกทีหนึ่งนะคะอ่าใครอยากดูอีกรอบก็ไปดูได้ในคลิปนี้นะคะ คิดวิทย์เรื่องวัฏจักรของน้ำนะคะอ่าดูไป อ่านักเรียนดูครูขอยืน control อยู่ตรงนี้นะ
โอ้พอฤดูฝนทีไรก็ทำให้ตัวเราเปียกไปทั้งตัวเลยทีเดียว และสิ่งหนึ่งที่จะตามมากับในช่วงฤดูฝนก็คงไม่พ้น เอ้ย การเป็นหวัดซะอีก
อ่าเดี๋ยวครูขอตัดส่วนที่ไม่สำคัญออกนะ
แต่น้องๆรู้ไหมครับ
เอาแค่เนื้อหาของเรา
ว่า เขาไม่ ห้องอวกาศ ซึ่งก็มาจาก น้องก็คือน้ำที่อยู่บนพื้นดินของเราน้ำบนทะเลนั่นเองนะครับ ที่จะตกลงมากลายเป็นฝนทำให้ตัวเราเปียกบึงพื้นดินของเรานี่เองนะครับ
อ่ะหนูดูนะเขาจะมีคำพูดที่ว่าอะไรคะ น้ำฝนอะไรลูก น้ำเนี่ยดูที่เขาเขียนไว้
ตกลงมาก็คือน้ำที่อยู่บนพื้นดิน
เออน้ำฝนที่ตกลงมาก็คือน้ำที่อยู่บนพื้นดินนั่นเอง เอ๊ะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะ อ่าไป
ครับ ไม่ว่าจะเป็นห้วยหนอง คลอง บึง หรือแม้แต่น้ำบนทะเลนั่นเองนะครับ ที่จะตกลงมากลายเป็นฝนทำให้ตัวเราเปียก
เขาเป็นโรค กล้ามเนื้อชักกระตุกหรือเปล่า
น้ำในธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นทะเล หรือว่าน้ำในห้วยหนองคลองบึง จับกลุ่มกันกลายเป็นก้อนเมฆสูงก็จะเปลี่ยนสถานะจากของเหลว
อ่าดูนะ
กลายเป็นแก๊ส ลอยตัวขึ้นสู่ที่สูง หลังจากนั้นเขาก็จะรวมตัวจับกลุ่มกันกลายเป็นก้อนเมฆ และถ้าน้องๆยังนึกไม่ออก ลองจินตนาการในวันที่คุณแม่ต้มน้ำดูสิครับ เอาหม้อมาใส่น้ำหลังจากนั้นตั้งบนเตาแก๊ส เมื่อได้รับความร้อน
อ่าเราลองนึกถ้าเราสมมุติว่าครูทำการต้มน้ำอยู่ตอนนี้แล้วครูปิดฝาเนี้ยนักเรียนคิดว่าที่ฝาน้ำจะมีอะไรเกิดขึ้นคะ
ไอน้ำ
อ่าไอน้ำเกิดจากการที่มันอะไรนั่นเอง
ระเหย
ระเหยเพราะมันมีอะไรคะด้านล่าง
ความร้อน
ความร้อนนั่นเองนะคะอันนี้คือใช้ไฟเป็นความร้อน
น้ำก็จะค่อยๆระเหยกลายเป็นแก๊ส
นะคะ
และถ้าวันไหนคุณแม่เอาฝาปิดเอาไว้ ไอน้ำเล็กๆก็จะเกาะอยู่บนฝาหม้อเต็มไปหมดเลยถูกต้องไหมล่ะครับหลังจากนั้นเมื่อคุณแม่ยกฝาออกโอ้น้ำเปียกเต็มพื้นไปเลยล่ะครับแน่นอนก็จะมีไอน้ำที่มากขึ้นลอยขึ้นสู่บนอากาศและแน่นอนครับวันดีคืนดีเขาเหล่านั้นก็จะรวมตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆและเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสภาพดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจนักลมที่แรงขึ้นก้อนเมฆเหล่านั้นไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักของตัวเองได้ไหวก็จะบูมกลายเป็นน้ำฝนอย่างที่เรารู้จักกันยังไงครับเมื่อฝนตกลงมาจากฟ้าซึมลงสู่ดินไปช่วยหล่อเลี้ยงต้นไม้ต่างๆไหลลงตามแม่น้ำลำคลองแน่นอนแล้วครับเมื่อแหล่งน้ำเหล่านั้นได้รับความร้อนอีกครั้งหนึ่งจากดวงอาทิตย์ก็จะระเหยขึ้นไปรวมกันกลายเป็นก้อนเมฆหนึ่งจากลำคลอง
เปลี่ยนจากกาต้มน้ำเป็นทะเลที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อ่าหนูดูนะ ภาพนี้เนี่ยอธิอธิบายวัฏจักรน้ำได้ดีมากเลยนะคะ ก็คือว่ามันจะมีทั้งหมดทุกกระบวนการเลยนะคะ ตั้งแต่กระบวนการแรกก็คือการระเหยนะคะ เดี๋ยวมีกระบวนการอะไรต่อนักเรียนฟังนะ แล้วก็สรุปเดี๋ยวครูจะถามนะคะ ว่ามีกระบวนการอะไรต่อบ้างนะคะ มีกี่กระบวนการ
แน่นอนแล้วครับเมื่อแหล่งน้ำเหล่านั้นได้รับความร้อนอีกครั้งหนึ่งจากดวงอาทิตย์ก็จะระเหยขึ้นไปรวมกันกลายเป็นก้อนเมฆสุดท้ายกลั่นตัวลงเป็นหยดฝนแล้วเหตุการณ์นี้ก็จะเกิดวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหตุการณ์แบบ
นักเรียนไทยซิมันมีทั้งหมดกี่กระบวนการ อ่าสี่ใช่ไหมเดี๋ยวครูจะอ่าสุ่มคนออกมานะคะว่าสี่กระบวนการกระบวนการอะไรเป็นกระบวนการแรกนะคะ
สี่
แล้วก็ถัดมา
นี้ เราเรียกกันว่าวัฏจักรของน้ำนั่นเองเลยครับ
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำนิดนึงนะ โดยที่ว่าครูวาดแผนภาพตรงนี้ให้นักเรียนมาเติมคำนะคะ เมื่อกี้นักเรียนตอบว่าวัฏจักรของน้ำมีกี่ขั้นตอนนะ
สี่ขั้นตอน
สี่ขั้นตอนกระบวนการนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คความรู้ซิว่าสี่ขั้นตอนมีอะไรบ้างค่ะ ใครรู้บ้างว่าขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไร อ่าอ่ะอนุชาเก่งมากออกมาเลย อ่าเขียนเลย นักเรียนเขียนเลยนะคะว่าขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไร ลองดูซิว่าถูกไหมเพื่อนเพื่อนดูไปด้วยนะ ว่าอนุชาเขาตอบถูกไหมนะคะ สมพลลองดูซิสมพลจะเป็นคนตรวจสอบว่ามันถูกหรือเปล่า โอ้โห เหมือนจะถูกเขียนมารอเรือรอลิงผิดเลยนะคะ มันเขียนอะไร การละเหยของนะอ่าการละเหยขึ้นมาเลย อ่าอืมอ่าได้ อ่าเพื่อนบอกว่าการระเหยแล้วก็มีคำว่าความร้อนมาให้ด้วยอ่ามีความรู้เพิ่มเติมอ่าต่อไป ขั้นตอนที่สองยังไม่เฉลยนะว่าถูกหรือเปล่าขั้นตอนที่สองใครรู้บ้างเป็นกระบวนการอะไรอาทีมเก่งมากมาเลย มา หมุนหมุนง่ายๆนะคะ ดูสิ ว่า จะถูกต้องหรือเปล่า เพื่อนคิดตามนะคะ การควบแน่นเป็นอะไรลูก อ่า อ่าขั้นตอนที่สองนี่เขียนมาแล้วต่อไปขั้นตอนที่ สามใครดีใครดี ใคร ใครคะ เอามาเลย โอ๊ตมา อ่าโอ๊ตเลยสุ่มเลยค่ะ ขั้นตอนที่สามดูซิเมื่อกี้เดี๋ยวคุณเปิดภาพประกอบ อ่า ใบใบใบ ภาพนี้มันจะเป็นภาพที่รวมทุกอย่างแต่ว่าดูซิว่านักเรียนสามารถแจกแจงมาเป็นขั้นตอนได้ไหม การเกิดหยาดน้ำฟ้าและขั้นตอนสุดท้ายค่ะใครดีนะ ใครดีเอ่ยมาค่ะขั้นตอนสุดท้ายใครคะ
พี่บ่าวครับพี่เบาครับพี่เบา
ยกมือเลย ใครใคร อาสมพลออกมาเพื่อนสะกิดแล้วพี่บ่าวสะกิดต้องเป็นสมพลเท่านั้น อาสมพลเขียนดูซิว่าอะไร ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เน้นการมีส่วนร่วม
เอาไก่
ดูซิ อันนี้การอะไรเอ่ย อ่า สมพลก็ เก่งนะเนี่ย โอเค เรียบร้อยนะคะอ่ะสี่ขั้นตอนกระบวนการเดี๋ยวมาดูซิอันแรกเพื่อนๆว่าถูกไหม การอะไร
ค่ะการระเห
ระเหยของน้ำแต่ว่าเพื่อนให้คำว่าความร้อนมาด้วยเพราะว่าการที่น้ำจะระเหยได้มันต้องมีอะไรคะ
ย
ความร้อน
ความร้อนโดยเฉพาะแหล่งน้ำขนาดใหญ่แหล่งที่ให้ความร้อนก็คืออะไรคะ
แสงอาทิตย์
พระอาทิตย์นั่นเองพระอาทิตย์นะคะ อ่าต่อไป อันที่สองคือ
การควบแน่นเป็นเมฆ
การความแน่นเป็นเมฆ
การ ควบแน่นเป็นเมฆ ว่าการรวมตัวกันเป็นเมฆนั่นเองนะคะอ่าการรวมตัวกันเป็นเมฆนั่นเองนะคะหนูรู้ไหมทำไมเมฆถึงมีสีขาวทำไมเราเห็นเป็นสีขาว
การหักเหของแสง
เพราะว่าการหักเหของแสงนั่นเองนะคะ จริงๆเมฆมันก็คือไอ้น้ำไปรวมตัวนี่แหละ แต่เมื่อแสงอาทิตย์มันส่องมา มันเกิดการหักเหทำให้เราเห็นภาพว่าเป็นสีขาวนี่คือก้อนเมฆนะคะ จริงๆก้อนเมฆเนี่ยมันก็เหมือนกับหมอก แต่เมฆกับหมอกต่างกันตรงไหนนักเรียนรู้ปะเมฆกับหมอกต่างกันตรงไหนใครรู้บ้าง
เมฆกระหมอก
เมฆ
เมฆจะเป็นก้อนเหรอ
แม่เมฆก็เป็น
เมฆเป็น
กระจายเป็นฟุ้งไปไหน
ต้นน้ำต้นมา
อะไรอยู่สูง
เมฆ
เมฆและอะไรอยู่ต่ำ
หมอก
แต่จริงๆมันก็คือไอ้น้ำเหมือนกันนั่นแหละที่มันจับกลุ่มเข้าใจไหมคะอ่าหมอกกับเมฆต่างกันอีกอย่างก็คือ มันจะถ้าเป็นเมฆเนี่ยมันจะจับกลุ่มกันแน่น แต่ถ้าเป็นหมอกเนี่ยมันจะจับกันเบาๆ แล้วมันก็จะสลายหายไปในช่วงที่แดดแรงจัดนะคะอ่าอันนี้นะคะเป็นเมฆขั้นตอนที่สองก็ถูกต้องค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สามค่ะ การเกิด
ยากนะ
หยาดน้ำฟ้า อันนี้ถูกต้องเลย เพราะว่าถ้าเขียนว่าการเกิดฝนเนี่ยครูให้แค่ครึ่งคะแนน เพราะครูเน้นคำว่าหยาดอะไรลูก
น้ำฟ้า
หยาดน้ำฟ้า หยาดน้ำฟ้ามีอะไรได้บ้าง
ลูกเห็บ
ลูกเห็บ
หิมะ
หิมะ
ฝน
หิมะฝนอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นตัวน้ำค้างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ พวกนี้ก็คือตัวที่ตกลงมาจากฟ้านั่นเองเราเรียกว่าหยาดน้ำฟ้า ส่วนอันที่สี่ก็คือสมบูรณ์เขียนมา
การรวมตัวของ
รวมตัวของ
น้
น้ำก็คือพอฝนมันตกหยาดน้ำฟ้าตก มันก็จะไหลไปรวมกันไม่ว่าจะเป็นน้ำใต้ดินบนดินนะคะ ไหลรวมกันไปเป็นน้ำแล้วก็เกิดใหม่อีกรอบหนึ่ง เกิดมาแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร ใครรู้บ้างตัวกลางต้องเขียนอะไร แผนภาพนี้อ่ะจอร์จมาสิ โอ้โห รู้แล้วก็มา อ่ะเขียนว่าอะไรเพื่อนๆช่วยช่วยคิดดิว่าจอร์จจะเขียนว่าอะไรอ่า
ำโนอาเหรอ
เขียนไม่ถูกด้วยนะคะ เพราะว่าสะกดไม่ถูก
จอบนเวทีไงจอ
อย่างเดียวเลย
เออ
บนเวที
คน เนี่ย
บนเวที
เออแต่
บนเวทีด้วย
บนทีวี
เออเออ
บนเวที
อ่ามีสองอย่างนะคะอ่าวัด
อะไร
วัดอะไรลูก
แล้วจาก
จะเขียนวัดร่องแก้วให้ได้เลยจอร์จวัฏจักรถือว่าเขามาด้วยความคิดที่ถูกต้องนะคะถึงถึงจะเขียนผิดไปหน่อย
วัดโบสถ์มั้ง
อ่าโอเค อ่าทั้งหมดนี้ก็คือวัฏจักรของน้ำนั่นเองนะคะวัฏจักรน้ำที่เราเรียนมามีทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะ
สี่
สี่ขั้นตอนหรือสี่กระบวนการนะคะอ่ะมาดูดีกว่านะคะว่าแต่ละขั้นตอนเป็นไงบ้าง หนูเห็นภาพแรกไหมมีอะไรส่องลงมา แสงอาทิตย์แดดนั่นเองนะคะทำให้เกิดกระบวนการอะไรคะส่องลงมาที่ผิวน้ำ
ไอ้ ระเหยไอน้ำระเหย
การระเหยนะคะ การระเหยกลายเป็นไอนะคะ การระเหยจากน้ำกลายเป็นอะไรนะ จากน้ำกลายเป็นอะไร
ไอน้ำครับ
ไอน้ำนะคะ การระเหยนะคะ จากน้ำเป็นไอน้ำเนาะ ไอน้ำพวกนี้เนี่ยพอมันระเหยมันก็ไปรวมตัวกันด้านบน รวมตัวกันเป็นอะไรนั่นเอง
ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆนะคะทำให้เกิด step ที่สองก็คือ การรวมกันเป็นก้อนเมฆนะคะ การรวมตัวกันของก้อนเมฆนะคะ ของเมฆ ทีเนี้ยเมฆเนี่ย พอมันรวมตัวกันเยอะๆใช่ไหม พอมันรวมตัวกันเยอะๆ มันทำให้กลายเป็นเมฆอะไร
ฝน
เมฆฝนนะคะ เมฆฝนก็คือเกิดกระบวนการที่สามคือการควบอะไรคะ
ควบกล้ำ
อ่า ควบแน่นออกมาเป็น ควบแน่นเป็นอะไรลูก
น้ำ
เป็นอะไร หยาดอะไร
แดดฝน
หยาดน้ำ
ฝน
หยาดน้ำฝน
น้ำแดด
หยาดอะไรคะ
น้ำ
หยาดน้ำฟ้า ถูกต้อง หยาดน้ำฟ้าครูขอใช้คำว่าหยาดน้ำฟ้าแทนฝนนะ
แบบ
เพราะหยาดน้ำฟ้าเนี่ยมันมีอะไรได้บ้างคะ หยาดน้ำฟ้าเอาไปเขียนฝนมันได้ หยาดน้ำฟ้ามีอะไรได้บ้างลูก มีฝน มีอะไรได้อีก
เมฆ
โอ้โห
ฟ้า
หนูหยุดก่อน ค่ะ กระบวนการที่สามก็คือการควบควบแน่นเป็นอะไรนะ
แดดน้ำฟ้า
หยาดน้ำฟ้า หยาดน้ำฟ้ามีอะไรได้บ้าง
ฝน
อ่า ฝน มีอะไรอีก ลูกเห็บ
หิมะ
มี อ่า หิมะ มีน้ำค้าง อะไรอย่างนี้นะคะ อ่า ครูจะไม่ใช้คำว่าฝนอย่างเดียว เห็นไหม เพราะว่าคำว่าฝนอย่างเดียวเนี่ย มันเป็น มันจะบอกหยาดน้ำฟ้าได้ไม่หมดนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นที่อื่นเนี่ย มันก็จะกลายเป็น หิมะอะไรได้นะคะ บ้านเราเนี่ยจะเป็นฝนเราก็เลยคุ้นชินนะคะ ส่วน step สุดท้าย อ่า ในภาพเลย เห็นไหมลูกศรเนี้ยก็คือฝนตกลงมาแล้ว น้ำมันก็จะไหลไปอะไรคะ ไหลไปอะไรกัน
รวม
รวมกันก็คือการรวมตัวของน้ำนั่นเองนะคะ การรวมกันของน้ำนะคะ น้ำเนี่ยไม่ว่ามันจะอยู่ส่วนไหนนะคะ ใต้ดินบนดินนะคะ เวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะไหลไปรวมกัน ทีนี้มันก็รวมกันเป็นแอ่งอีกที พระอาทิตย์ก็ส่องมาอีกครั้งหนึ่ง เกิดการอะไรอีก
ระเหย
การระเหยวนไปอย่างนี้เนี่ยแหละ เป็นวัฏจักรรูปแบบเขาเรียกว่าไซเคิลนะคะ อันนี้เลยเรียกว่าวัฏจักรของน้ำหรือ water cycle นั่นเองนะคะ อ่า อ่านักเรียนก็ลองไปทบทวนนะคะสำหรับวันนี้นะสำหรับเรื่องวัฏจักรของน้ำนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้แหละนะคะในเราจะได้รู้ความเป็นมาด้วยว่าทำไมฝนถึงตกนะคะ มีเหตุปัจจัยอะไรแล้วก็วัฏจักรมันเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ